สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี จัดการประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบระดับจังหวัด นายเกรียงเดชเข็มทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในการประชุม กล่าวว่าตามที่จังหวัดจันทบุรี ถือเป็นหนึ่งใน 6 จังหวัด พื้นที่นำร่องในการขับเคลื่อนและรณรงค์ จังหวัดปลอดเหล้าและปลอดบุหรี่ ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พุทธศักราช 2551 ซึ่งคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบ จังหวัดจันทบุรี กำหนดประกาศให้จังหวัดจันทบุรีปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ภายในปี 2556 เพื่อให้การดำเนินงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาสูบจังหวัดจันทบุรี เป็นไปในทิศทางเดียวกันและมีประสิทธิภาพ จึงจัดการประชุมขึ้นเพื่อร่วมกันรับทราบผลการทำงานในปี 2555 ที่ผ่านมา อนุบัญญัติออกใหม่ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ระเบียบกรมควบคุมโรคว่าด้วย หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจ่ายเงินสินบน รางวัลและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงเป็นการเตรียมความพร้อมด้านมาตรการในการดำเนินงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันและบริบทของพื้นที่สำหรับอนุบัญญัติที่ออกใหม่ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 และแนวทางการปฏิบัติจำนวน 3 ฉบับ ได้แก่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดสถานที่หรือบริเวณ ฉบับแรกห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนทาง ในขณะขับขี่หรือในขณะโดยสารอยู่ในรถหรือบนรถ ฉบับที่ 2 ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ประกอบกิจการโรงงาน หรือห้ามขายและห้ามบริโภค ฉบับสุดท้าย ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐ หรือห้ามขายยกเว้นบริเวณที่จัดไว้เป็นร้านค้าหรือสโมสร และห้ามบริโภคยกเว้นที่พักส่วนบุคคล สโมสร หรือการจัดเลี้ยงตามประเพณี